กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะ จะมีชายคนหนึ่งค่ะเขาจะไปออกกำลังกายบริเวณริมแม่น้ำโขงเป็นประจำแต่ว่านอกจากออกกำลังกายแล้วก็ยังช่วยเก็บขยะที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วย จนเป็นที่ชินตาของผู้คนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ คุณภูดิตกิติสถาพรมีรายงานค่ะ
ทุกวันครับจะมีขยะถูกทิ้งริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณจุดชมวิวด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนแห่งนี้นะครับและมีชายคนหนึ่งออกเก็บขยะนั้นครับด้วยการออกกำลังกายไปด้วยคือการเดาะบอลเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับทุกๆคนรวมถึงเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กด้วยครับ นายสมคิดปัญญาผ่องใสในวัย 42 ปีชาวบ้านบ้านกู่เต้าอำเภอเชียงแสนจะอาศัยพื้นที่ว่างของจุดชมวิวแม่น้ำโขงทำการออกกำลังกายตั้งแต่ช่วงเย็นของทุกวันทั้งวิ่งขึ้นลงบันไดริมฝั่งแม่น้ำเดาะลูกมะพร้าวเดาะตะกร้อรวมทั้งเดาะฟุตบอลแต่ทว่าการออกกำลังกายด้วยการเดาะบอลนั้นยังทำการเก็บขยะที่ถูกทิ้งบนพื้นไปด้วยจนเป็นภาพที่ชินตาของชาวบ้าน
มีความรู้สึกว่าถ้า คนในท้องที่นะครับหรือว่าประเทศของเราทั่วประเทศนะครับมีคน มีจิตใต้สำนึกแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ประเทศเรานั้นสะอาดแต่ว่าถ้าไร้วินัย นะครับก็จะทำให้ขยะลักษณะแบบนี้จะมีทุกวันครับถ้าวันไหนพี่เขาไปมาสัก3 วันเนี่ยนะครับ กระดาษหรือว่าเศษขยะต่างๆจะเต็มหมดเลยครับ
ช่วงเวลาที่จะพบเห็นการเดาะบอลเก็บขยะนั้นตั้งแต่เย็นจนถึงหัวค่ำโดยขยะที่เก็บนั้นจะเก็บทุกอย่างที่อยู่บนพื้นส่วนถุงพลาสติกได้เตรียมมาเองเพื่อใส่ขยะรวมระยะทางในการเก็บขยะมากกว่า 700 เมตร โดยมีคำถามมากมายจากสังคมว่าทำไมเขาต้องทำ
แต่ก่อนผม มาเดาะบอลเนี่ยครับ ออกกำลังกายเนี่ยเนาะ ก็ผมกินละผมกินผมฟางเนาะโดยมันความเคยชินเนาะมาแล้วมีฝรั่งคนหนึ่งเนาะ เปิ้นกินอยู่ลุ่มเปิ้นครับ เปิ้นเอาไปทิ้งถังขยะครับ ฝรั่งเปิ้นมันเหมือนเปิ้นไม่เตือนนะไปฮักบ้านเฮาเนาะ ผมกินผมอายดอกเก่าครับ ผมจะเก็บจนกว่าความอายจะหายจากใจไปครับเนาะ
ผ่านมากว่า 3 ปีการออกกำลังกายและเก็บขยะยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆและไม่ท้อถึงแม้จะถูกหลายคนว่าบ้าก็ตาม
ก็มีคนอยู่ครับมีว่าผมนะครับเนาะ บ้าอย่างพอนะเคยมีอยู่ครับในความคิดผมเนี่ย สิ่งใดที่เขาทำเนาะ มันผิดกฎหมายแล้วทำให้เดือดร้อนเนาะผมคงทำต่อไปนะครับเนาะแล้วแต่ความคิดของคนเนาะมีคนเคยว่าอย่างครับ
แต่ถ้าว่าการทำเช่นนี้สิ่งเดียวที่หวังที่สุดคืออยากให้บ้านเมืองที่เขารักคือเชียงแสนสะอาดทุกคนไม่ทิ้งขยะและช่วยกันรักษาเมืองเชียงแสนให้ดูสวยงามตลอดเวลา
สักวันหนึ่งเชียงแสนบ้านผมนะครับ ประมาณ 4-5 ปีนะครับคงจะบ่มีเนาะ ถึงแม้จะมีมันก็มีน้อยมากนะครับผมคิดว่าของพี่นะครับเนาะฝรั่งเป็นปลุกจิตสำนึกผมเนาะ ผมก็ปลุกต่อไปเนาะครับผม
และสิ่งที่เห็นผลมากที่สุดคือเด็กเห็นตัวอย่างที่ดีได้ออกมาช่วยกันเก็บขยะมากขึ้น พลเดชไพรวันถ่ายภาพ ภูดิกิติสถาพรทีมข่าวภูมิภาครายงานจากจังหวัดเชียงรายครับ
ชื่นชมมากๆเลยนะคะ จากการได้แรงบันดาลใจจากคนอื่น วันนี้เนี่ยส่งต่อแรงบันดาลใจไปให้กับคนในท้องถิ่นด้วย ถ้าหากว่าชุมชนอื่นๆ มีคนแบบนี้เยอะๆก็ดีนะคะ
ค่ะที่สำคัญตัวเองถ้าไม่ทิ้งก็น่าจะไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นด้วยอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ